เดียวกันเนี่ย
ว่าทางพระอาจารย์บอกตึง มันเลยนะมันคือไฟมันแข็ง
มันบ่แม่น
เข้าสั่งเลย เข้าสั่งมันตอนยอดครับ ถ้าเราเนี่ย
สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาชม การติดตั้งผ้าม่าน โดยคุณนายแอม <laughs> แล้วก็หมวดคมสัน ฟองเบียร์คุณนายลุงพร้อมครอบครัว วันนี้ยกทีมมาติด ผ้าม่านถวาย หลวงพ่อพระสัพพัญญู ขออภัยพระสัพพนรังสี สมเด็จพระสัพพนรังสีหลวงพ่อ หมื่นล้าน แล้วก็สมเด็จพระ <coughs> รัตนรังสีหลวงพ่อนำโชค แล้วก็สมเด็จพระมหามุนีโลกนาถ สมเด็จมหามุนีโลกนาถหลวงพ่อหมื่นโกฏ หลวงพ่อเศรษฐีนวโกฏ วันนี้ก็มาถวาย ภัตตาหารเช้าด้วยแล้วก็พากันมา ติดผ้าม่านถวายหลวงพ่อ ทั้ง สี่องค์ด้วย ขอให้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน พวกเราก็ขออนุโมทนาด้วยกัน นะ นี่ก็วัน วันอาทิตย์ที่หนึ่ง เดือนตุลาคมแล้วนี่เนาะใกล้จะออกพรรษา หน้ากฐินจะเข้ามาแล้ว ก็ขอให้พวกเราได้ ตั้งอกตั้งใจ ทำบุญทำกุศล หลังจากออกพรรษาหน้ากฐิน วันนี้ก็ ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมให้มีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนปราศจากทุกโศก โรคภัยเด้อ สาธุสาธุ